ไม่มีใครอยากได้นะคะ รีโนเวทแล้วทิ้งของเราไปหมดเลยอ่ะ หลายๆคนเอาอย่างอ่านคอมเมนต์อะไรอย่างงี้ประมาณว่า ก็ให้ให้ธนาคารรีโนเวทบ้านแล้วก็มาเรียกค่าเสียหายอะไรแบบนี้ไม่มีใครอยากได้หรอกค่ะแล้วถ้าพี่รู้พี่จะยอมให้เขามาทำแบบนี้กับบ้านพี่ไหม
ผมก็พาทางเจ้าของบ้านนะ ที่ทางออมสินเนี่ย ไปรีโนเวทผิดหลังเนี่ยมาเจรจากับทางธนาคาร แล้วก็วันนี้มีข้อตกลงร่วมกัน ที่เป็นทางออกที่ที่ดีที่สุดนะครับ คือทางธนาคารก็รับผิดชอบอย่างเต็มที่นะ คืออย่างหนึ่งก็คือคืนของให้ แล้วก็เยียวยาให้อีกสองล้านบาท สอง สองจุดสองล้านบาท สองจุดสองล้านบาทตามที่ผู้ร้องเขาเรียกร้องไปนะครับ โดย list รายการทำไมถึงเป็นสองล้านกว่า ก็จะมี list รายการอยู่ตามนี้ จะมีราคาทุกอย่างบอกไว้
มีใครอยากทำไหมคะแบบนี้ <laughs> ไม่มีใครอยากได้นะคะ รีโนเวทแล้วทิ้งของเราไปหมดเลยอ่ะ หลายๆคนเอาอย่างอ่านคอมเมนต์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็
เขาบอกว่าไงบ้างคะคอมเมนต์
มีน้องๆส่งมาพี่ไม่มีเวลาอ่านเองหรอก คือน้องๆส่งมาแบบประมาณว่า ก็ให้ให้ธนาคารรีโนเวทบ้านแล้วก็มาเรียกค่าเสียหายอะไรแบบนี้ไม่มีใครอยากได้หรอกค่ะ แล้วถ้าพี่รู้พี่จะยอมให้เขามาทำแบบนี้กับบ้านพี่ไหม อย่างที่บอกคือของเราเรารักนะ ไม่มีใครอยากจะให้ใครมาเคลียร์บ้านเราแบบนี้หรอกถูกไหมคะ
มันทดแทนกันไม่ได้
มันทดแทนกันไม่ได้ของที่ที่หายไป อืมโอเคค่ะ ก็คือเหมือนกับเขาได้ได้รับผิดชอบแล้ว คือได้ได้มีการรับผิดชอบที่ที่พอสมควรแล้วเนี่ยเพราะพี่ไม่ได้หวังที่จะมา หารายได้อะไรจากตรงนี้นะคะ เราเสียเวลาอย่างที่พี่บอกพี่ไม่อยากจะวุ่นวายต่อ ไม่อยากจะขึ้นลงขึ้นศาลเอาอย่างนั้นเลยจริงๆคือ
ค่ะ ในส่วนของคดีความก็คือถอนแจ้งความ
ก็ใช่ค่ะ ก็คือตกลงกันแล้วว่าคือก็เราก็เอ่อพอใจแล้วค่ะ
ถ้าเป็นชี้กันตรงหลังอ่ะ หมายถึงว่าถ้ามีการเราไปด้วยแล้วชี้ด้วยรอบคอบมากกว่านี้สิ่งนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น
ธนาคารไม่ได้ไปใช่ไหมคะในวันในวันที่
ใช่ก็แค่ส่งรูปมาว่าเอ้ยคุณไปซ่อมบ้านหลังนี้เนาะเพราะว่าบ้านในหมู่บ้านหาไม่ยาก อันนี้ก็ไปบอก เนี่ยหลังนี้นะครับตรงกันเลยทางนี้บอกอ้าวคุณดูดิเข้าไปได้ไหมเขาบอกอ้าวบ้านก็ ไม่ได้ปิดอะไรเงี้ยก็เข้าไปแล้วก็
ค่ะ
ข้างบ้านก็ยังบอกเลยโทษครับข้างบ้านก็ยังบอกเลย มาทำอะไร คุณลุงอ่ะเขาก็บอกมาทำอะไรก็เออดีเนาะมาช่วยตัดต้นไม้เลยมันมีผึ้งมีอะไรมันก็กลายเป็นว่า
อืม
ยิ่งคิดว่ามันไม่มีคนอยู่จริงเพราะถ้ามีก็ต้องมา
ค่ะ เบื้องต้นมีการ เอ่อ มีบทลงโทษยังไงกับผู้รับเหมาไหมคะ
ก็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 เนี่ยก็เตือนเขาแล้วก็คงต้องให้เขาทบทวนแต่ว่า เราก็คงดูไปสองเรื่องเรื่องแรกก็คือต้องให้เขาพักงานก่อน
พักงาน
เรื่องที่สองก็คือเรามาดูความเสียหายเนี่ยเดี๋ยวเราตั้งในธนาคารเนี่ยตอนนี้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงมาแล้ว คือเราเรื่องมันมันมีคนเกี่ยวข้องเยอะนะก็ถ้ามีส่วนเกี่ยวข้องถ้ามันมีเรื่องของละเมิดคือความเสียหายด้วยก็คงไปพิจารณาตรงนั้น
อืม เบื้องต้นก็คือให้พักงาน หก เดือน
อ่าทั้งทั้งทนายที่พูดจาไม่ดีทั้งเอาซอร์สที่อันเนี้ยก็คือ คือเขาทนายเนี่ยเราคงเราคงไม่ไม่ส่งงานให้เขาไม่จ้างเขาส่วนเอาซอร์สเนี่ยเราจ้างเป็นแต่ละจ็อบอยู่แล้วเราก็ไม่ส่งงานให้เขา
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่ด้านล่างนี้นะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วนะคะ